สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปที่2นะคะ ขอรายงานตัวอีกครั้งนะคะ ชื่อครูเก๋ครูวนงศิลป์สืบสัมพันธ์นะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ ประจำชั้นป .3/2 นะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูได้ให้แบบฝึกหัดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวครูเก๋จะพาไปดูเฉลยนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยทำถูกหมดหรือเปล่านะคะ มาดูเฉลยกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะ เป็นยังไงคะ นักเรียนถูกหมดไหมคะ ตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปเรื่องใหม่นะคะ ในคลิปนี้คุณครูจะสอนในหน่วยที่1เหมือนเดิมจำนวนนับไม่เกิน 100,000 ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้นะคะ ในคลิปนี้เราจะเรียนหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักและการเขียนตัวเลขในรูปกระจายนะคะ เราจะมาดูความหมายนะคะ ของการเขียนเลขในรูปกระจาย หมายความว่ายังไง หมายความว่าในการเขียนตัวเลขแทนจำนวนใดๆในระบบตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์เพียงแค่10ตัว คือเลข0เลข1เลข2เลข3เลข4นะคะ5 6 7 8 และ9 สัญลักษณ์ทั้ง10ตัวนี้เราเรียกว่าเลขโดดนะคะ เราใช้เลขโดดเพียง10ตัวนี้เขียนตัวเลขแทนจำนวนใดๆก็ได้ เพราะเราใช้ค่าประจำหลักนะคะ ตามนี้ค่ะ ค่าประจำหลักนะคะ เราจะ มีทั้งหมดหลายหลัก โดยครูเก๋เนี่ยค่ะ จะไล่จากค่าที่มีค่าน้อยที่สุด หลักที่มีค่าน้อยที่สุดคือหลักไหน คือหลักนี้นะคะ หลักหน่วยเป็นหลักที่1นะคะ มีค่าเป็น1 หลัก10มีค่าเป็น10 หลักร้อยมีค่าเป็น100 หลักพันมีค่าเป็น 1,000 หลักหมื่นมีค่าเป็น 10,000 หลักแสนมีค่าเป็น 100,000 หลักล้านมีค่าเป็น1ล้าน หลัก10ล้านมีค่าเป็น10ล้านนะคะ หลักร้อยล้านมีค่าเป็น100ล้าน หลักพันล้านมีค่าเป็น 1,000 ล้าน แต่เด็กๆไม่ต้องเรียนหลักเลขเยอะขนาดนี้นะคะ คุณนี้ครูเก๋เอามายกเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างที่บอกอยู่แล้วว่าหน่วยที่1จำนวนนับไม่เกิน 100,000 ฉะนั้นเราจะเรียนแค่6หลักคือหลักหน่วย หลัก10หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และหลักแสนค่ะ ไม่เกิน6หลักนะคะ ทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการเขียนเลขหลักโดดนะคะ เลขหลักโดด ค่าของเลขโดดนะคะ ตัวอย่างที่1 ค่ะคุณครูจะยกตัวอย่างตามจำนวนนี้นะคะ 4,515 นะคะ ซึ่งเลข 5 นะคะ จะอยู่ที่หลัก เลข 5 จะอยู่ที่หลักหน่วยนะคะ แต่ก่อนครูเกตจะไปเขียนนะคะ จะต้องใส่ลูกน้ำก่อน เพราะเลขมันเกิน 3 หลัก โดยไล่จากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยแล้วใส่ขั้นนะคะ เลข 5 จะอยู่ที่หลักหน่วย เลข 1 จะอยู่ที่หลักสิบนะคะ และเลข 5 จะอยู่หลักร้อย เลข 4 จะอยู่หลักพันนะคะ พอครูเก๋บอกเลขแล้วเราจะมาบอกค่าของเลขโดดกันโดยที่เลข 5 นะคะ จะอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 5 นะคะ เลข 10 นะคะ ขออภัยค่ะ เลข 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 10 นะคะ เลข 5 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 500 นะคะ และเลข 4 อยู่ในหลักพันมีค่าเป็น 4,000 นะคะ ทบทวนอีกรอบนะคะครูเกศจะบอกทิปการจำง่ายๆนะคะ คือเลข 5 เนี่ยอยู่หลักหน่วย มันจะไม่มีเพื่อนใช่ไหม จะเป็นตัวของมันเอง เราใส่ค่าของมันไปเลยเลข 5 ใช่ไหมคะ และเลข 1 อยู่หลัก 10 ใช่ไหมคะ จะมี 0 เป็นเพื่อน 1 คนนะคะ และหลักร้อยนะคะ คือเลข 5 จะมี 0 เป็นเพื่อน 2 คนนะคะ หลักพันจะมี 0 เป็นเพื่อน 3 คนนะคะ นี่คือการบอกค่าของเลขโดดนะคะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เป็นการเขียนจำนวนที่ครูเก๋จะแสดงตัวอย่างให้ดูก็คือ 2,047 นะคะ อย่าลืมใส่ลูกน้ำโดยนับถอยหลังจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแล้วใส่นะคะ ทีนี้ครูเก๋จะบอกหลักเลขเหมือนเดิม เลข 7 อยู่หลักหน่วยนะคะ เลข 4 อยู่หลักสิบ เลข 0 อยู่หลักร้อย เลข 2 อยู่หลักพันนะคะ ทีนี้เราจะมาบอกค่าของเลขโดดนะคะ โดยเริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ อย่างเทคนิคที่เก๋ให้จำนะคะ 7 อยู่ตัวคนเดียว อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 7 เป็นตัวของมันเองนะคะ เลข 4 อยู่หลัก 10 มี 0 เป็นเพื่อน 1 คน มีค่าเป็น 40 นะคะ เลข 0 นะคะ อยู่ในหลักร้อย อย่างที่บอกเราไม่ต้องใส่เพื่อนมันนะคะ เพราะว่า 0 เป็นจำนวนนับก็จริงนะคะ แต่ว่าเวลาที่มันอยู่หลักอะไร มันจะมีค่าเป็น 0 นะคะ ไม่ว่ามันจะไปอยู่ที่หลักหน่วย มันก็จะมีค่าเป็น 0 นะคะ หรือมันจะไปอยู่ที่หลัก10นะคะมันก็จะมีค่าเป็น0เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะต่อไปก็จะไปอยู่ที่เลข2ที่มีอยู่หลักพันนะคะเรามาดูค่าของมันจะ มีค่าเท่าไหร่นะคะ2อยู่หลักพันนะคะมีเพื่อน3คนนะคะมีค่าเป็น 2,000 นะคะอันนี้คือตัวอย่างที่2นะคะต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3จำนวนที่ครูเก๋ยกตัวอย่างนะคะก็คือ 45,873 ตอนนี้จะเป็นหลักหมื่นนะคะให้ไล่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใส่ลูกน้ำนะคะ เลข3อยู่หลักหน่วย เลข7อยู่หลัก10เลข8อยู่หลักร้อย เลข5อยู่หลักพัน เลข4อยู่หลักหมื่นนะคะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลักจากที่ยกตัวอย่างมา ก่อนหน้านั้นนะคะทีนี้เราจะมาบอกค่าของเลขโดดนะคะ เลข3ที่อยู่ในหลักหน่วยอย่างที่ครูเก๋บอกทิปง่ายๆในการจำนะคะมันจะอยู่ตัวคนเดียวฉะนั้นเขียนลงไปเลยค่ะ3อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นตัวของมันเองนั่นคือเลข3 7อยู่ในหลัก10นะคะเพื่อน1คนนะคะมีค่าเป็น70 8อยู่ในหลักร้อยเพื่อน2คนนะคะมีค่าเป็น800และ5อยู่ในหลักพันเพื่อน3คนนะคะมีค่าเป็น 5,000 และ4อยู่ในหลักหมื่นนะคะ เพื่อน4คนนะคะมีค่าเป็น 40,000 นะคะอันนี้คือการยกตัวอย่างนะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะ ทีนี้นะคะให้นักเรียนฝึกทำดูนะคะว่า ค่าของเลขโดดเนี่ย นักเรียนสามารถเรียนออนไลน์แล้วเข้าใจไหมนะคะโดยคุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปในช่องว่างดังนี้นะคะข้อที่1 75,014 ให้เติมลงไปตามช่องว่างที่หายไปนะคะอย่างเช่นอันนี้มันหายไปใช่ไหมคะมันอยู่ในหลักหน่วยแล้วก็ไปดูหลักหน่วยคือเลขอะไรคะเลข4มีค่าเป็น4เราก็เติมลงไปเลขอะไรหายไปนะคะทั้งหมดนี้ครูเก๋จะให้2ข้อแล้วนักเรียนก็ไปส่งครูเก๋ในคลิปหน้าเราจะไปดูเฉลยในคลิปหน้าเหมือนเดิมนะคะต่อไปเรื่องถัดไปที่ครูเก๋จะสอนเป็นการเขียนในรูปกระจายนะคะความหมายของการเขียนในรูปกระจายเป็นการเขียน ตัวเลขแทนจำนวนในรูปกระจายนะคะ เป็นการเขียนตัวเลขในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้น ถ้าเลขโดดหลักใดเป็นศูนย์ไม่จำเป็นต้องนำมาเขียนในรูปของการบวกด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเขียนด้วยก็ได้ ไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกครูเก๋ยกตัวอย่าง 12,354 นะคะ นักเรียนสามารถเขียนในรูปกระจายนะคะก่อนอื่นนักเรียนจะต้องไปดูเลขที่มันอยู่ในหลักที่มีค่ามากนะคะ นั่นคือเลข1 เลข1อยู่ในหลักอะไร ไล่ไปค่ะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น เลข1อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเป็น 10,000 เลข2อยู่ในหลักพัน มีค่าเป็น 2,000 บวกกันนะคะ 10,000 บวก 2,000 เลข3อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 300 นะคะ บวก 300 เลข4ขออภัยค่ะ เลข5อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น50และเลข4อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น4ก็นำมาเขียนกันนะคะ 10,000 บวก 2,000 บวก 300 บวก50 และบวก4นะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ 50,550 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะคะ 50,000 นะคะ ครูบอกว่าให้ไปดูเลขที่มีค่ามาก นั่นหมายถึงว่าเลข5ที่อยู่ในหลักหมื่นนะคะ เลข5ที่อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเป็น 50,000 นะคะ 0ข้าม อย่างที่ครูเก๋อธิบายให้ฟังก่อนหน้านั้นแล้วว่า0อยู่หลักอะไรก็มีค่าเป็น0เราสามารถเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ 50,000 บวกเลข5ที่อยู่ในหลัก บวกเลข5ที่อยู่ในหลักร้อยนะคะ มีค่าเป็น500แล้วก็บวกเลข5ที่อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น50นะคะ แล้วก็บวกด้วย0นะคะ เราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันอีกทีนึงนะคะ การเขียนเลขในรูปกระจายนะคะ ตัวอย่างที่1ค่ะจำนวนที่ครูเก๋ยกตัวอย่างก็คือ 3,158 นะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะต้องไปดูหลักเลขที่มีค่ามากก็คือเลข3นะคะ ไล่ไปค่ะ หน่วย 10 ร้อยพัน แสดงว่าเลข3อยู่ในหลักพันนะคะ มีค่าเป็น 3,000 บวกด้วย1ที่อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น100นะคะ และบวกด้วย5ที่อยู่ในหลัก10นะคะ มีค่าเป็น50นะคะ และบวกด้วย8อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น8ค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ คือตัวอย่างที่2ค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2คือ 8,905 นะคะ ก็ให้ไปดูหลักเลขที่มากเหมือนเช่นเดิมนะคะ ก็คือเลข8อยู่ในหลักพันมีค่าเป็น 8,000 9 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 900 และ 0 นะคะ อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 0 5 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 5 แต่ในโจทย์ข้อนี้เราสามารถเขียนได้อีกคำตอบหนึ่งนะคะ นั่นคือ 8,000 บวก 900 0 ข้ามไปนะคะ เพราะว่า 0 อยู่หลักอะไรก็มีค่าเป็น 0 นะคะ บวก 5 ได้เลย คำตอบจะถูกต้องทั้ง2คำตอบเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่3นะคะ 65,731 นะคะ ให้ไปดูหลักเลขมาก เลข 6 6 อยู่หลักหมื่นนะคะ มีค่าเป็น 60,000 บวกกับ 5 อยู่หลักพัน มีค่าเป็น 5,000 นะคะ บวกกับ 7 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 700 และบวกกับ 3 อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น 30 และบวก 1 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็น 1 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลองทำแบบฝึกหัดกันดูเนาะ จากที่ครูเก๋ยกตัวอย่างมาหลายๆตัวอย่างนะคะ อันนี้ให้ไปส่งในคลิปหน้าเช่นเดียวกัน เดี๋ยวครูเก๋จะทำเฉลยไว้ในคลิปหน้าเช่นเดียวกันนะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อให้นักเรียนนะคะ เขียนจำนวนเหล่านี้อยู่ในรูปกระจายนะคะ 3 ข้อนี้ให้เด็กๆไปส่งครูเก๋ในคลิปหน้านะคะ ต่อไปก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในเรื่องที่ต่อไปนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบจำนวน การเรียงลำดับจำนวน และสิ่งสำคัญอย่าลืมเข้าสูตรคูณแม่2ถึงแม่12กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ